界有一位与众不同的仙人，名叫哈基仙人。他不像其他仙人那样整日打坐，而是沉
จัดไปดีนี่ไปเล่นฝึกซ้อมมานะครับท่านผู้ชมผมไปฝึกมาเลยโอ้โหนี่น้องแมวทักทายครับผมท่านผู้ชมด้วยนะครับผมน้องแมวตัวนี้มี DLC เป็น skin ชุดใหม่ด้วยนะครับผมน่าสนใจมากๆเลยนะซึ่งผมอาจจะยังไม่ซื้อนะครับผมขอรอเก็บตังค์แป๊บหนึ่งเพราะว่าเพิ่งซื้อไมค์สดๆร้อนๆมานะครับผมแต่กูจะไม่มีอะไรแดกแล้วนะครับผมแม่มาครับผมก็ต้องมาเช็คว่าอาวุธมีอะไรบ้างน้องแมวอยากได้มากอยากได้แต่มันต้องเสียประมาณ278 บาทนะครับผมโอ้โฮอยากซื้อนะอยากซื้อแต่ว่ามันมีเวลาอีกเยอะมากเลยนะแบบ62วันน่ะเออผมว่าค่อยซื้อดีกว่าเอาจริงๆนะไว้วันหลังไว้วันหลังนะท่านผู้ชมอดทนแป๊บหนึ่งหรือท่านผู้ชมก็ดูผมเล่นแมวตัวนี้ก็ได้ผมเนี่ยได้ทำการแบบว่าเช็กอาวุธเช็กของเช็กอะไรต่างๆเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างที่มันรู้สึกควรจะ level up อันนี้คือน่าจะเป็นพวกแบบ rank พวกแบบ project อะเหมือนถ้าเกิดว่าหมด season นี้ก็ต้องเริ่มใหม่อะนะแต่การที่เราจะได้แบบพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเก็บแต้มนี่เห็นไหมไม้แมวเอ๊ยแม่ไปๆสุดด้วยโอ้โฮน้องแม่งน่ารักจริงๆนะเว้ยท่านผู้ชมดูดิน้องแม่งน่ารักโอเคเรามาเริ่มกันเลยเก็บรางวัลก่อนเก็บรางวัลก่อนมาๆๆเก็บรางวัลเก็บรางวัลเสร็จปุ๊บโอเคอันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างคลิปแหละนะวิดีโออะไรต่างๆนานาอื้อฮือโอ้โฮน้องแมวแม่งแบบอย่างน่ารักใครเป็นสายทาสแมวนะทุกคนน่าจะชอบมากๆเลยครับผมโอเคโอเคครับผมมาเพิ่มพลังเสียงตัวเองหน่อยมาๆๆโอเคไม่รอเราทำเพลงแล้วมาเล่นกันเลยดีกว่ามาๆไม่รอเสียเวลามาเตรียมอาวุธให้พร้อมนะครับท่านผู้ชมมาๆแล้วเราจะไปมุ่งหน้าไปสู่ยึดการป้อมกันนะครับยึดป้อมนะครับเรายึดป้อมก่อนนะยึดป้อมที่1ก่อนเรายึดป้อมที่1เสร็จปุ๊บเราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโอ๊ยมากูรอมานานแล้วเย้ๆๆๆโอ้โฮมาเลยมาๆกูจะสู้ตายอย่างเต็มที่เลยท่านผู้ชมผมจะไม่ยอมใครแน่นอนพวกเนี้ยเออมาดิมาดิมาดิกูไม่กลัวอยู่แล้วพวกเนี้ยอะไรๆก็กูก็เข้ามาได้หมดอยู่แล้วเอาจริงๆนะมาเลยมาๆ Yeah Yeah bitch แม่งเฮ้ยยึดป้อมก่อนมายึดป้อมยึดป้อมนะครับท่านผู้ชมมาเลยโอเคเรายึดป้อมเสร็จปุ๊บเฮ้ยนี่เลยสวยจัดไปที่1ดอกเอาง่ายเลยมาดิมาดิมาดิเออสวยสวยครับผมเราไม่กลัวใครอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเราไม่กลัวใครอยู่แล้วเออมาดิเออมาดิกูเห็นนะเว้ยกูเห็นนะกูเห็นนะเว้ยเมื่อกี้เอ้ยมาดิ headshot ไป1ดอกไอ้สัสมาเลยเย็ดแม่มาใครเก่งกันแน่เย็ดแม่มาเลยมึงคิดว่าเก่งเหรอมึงคิดว่าเฟี้ยวเหรอคิดว่าเฟี้ยวอย่างงั้นเหรอโอ๊ยเหี้ยเอ้ยแม่งเจ็บชิบหายเลยท่านผู้ชมโอ๊ ยกูต้องมาตัวอะไรมาอย่างนี้เนี่ย มาเอาใหม่ก็ได้วะมาอย่างน้อยเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดนะครับผมครั้งนี้เนี่ยผมจะไม่ได้คาดหวัง MVP อะไรมากหรอกครับอยากจะเล่นให้มันดีที่สุดนะโอ้โหกูเข้าทางนี้ไม่ได้กูยิงแม่งหนึ่งดอกไปซะ ไปตายซะเถอะโอ้ยมาไปลงนรกซะเถอะไอ้พวกเวนมาเลยกูไม่กลัวอยู่แล้วมา จัดไปเลยจัดไปเลยมาดิมาดิ มาดิ เอ้ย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 กูเห็นนะเว้ยกูเห็นนะสวยสิสวยไปหนึ่งต่อนะครับท่านผู้ชมเอ้ยมันไงเป็นไงครับท่านผู้ชม แม่งกูต้องช่วยเพื่อนแล้วการช่วยเพื่อนจะเพิ่มคะแนนให้กับตัวเองครับผมคือข้อดีของการเล่นแมวก็คือมันทำให้เราสามารถที่เราจะ เป็น MVP ได้นะเว้ยมีโอกาสนะมีโอกาสนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะได้ไหมไอ้เหี้ยแต่กูโดนไปแล้วอะโดน headshot ไปซะไอ้ห่าเอ้ยโอ้โหแม่งมาเป็น แม่งน่าจะมาเป็นพวกแน่เลยโอ้โหกูตายก่อนมึงไม่ต้องเอาอาวุธหรอกเพราะว่าไงกูก็ไปแล้ว ไป จัดไป เอ้ย เอ้ย เอ้ยมาดิมาดิเอ้ย เอ้ยมา headshot ไปดินั่นท่านผู้ชมมาดิมาดิมาดิคิดว่าเก่งเหรอมาดิไม่กลัวหรอก เอ้ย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 เอ็งยิงยิงยิงหัวยิงหัวสวยครับยิงหัว เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะอัปเกรดอาวุธบ้างละผมจะอัปเกรดอาวุธแม่งเอ้ยแม่งเล่นดีๆไม่เล่นมาเล่นที่กูเอาไอ้เหี้ยไอ้หมาป่าเหี้ย มา กูต้องมารอเวลาใหม่มาเลยมาเลย จัดมาดิ เอ้ยมาเลยวันนี้ผมจะไม่ตัดนะฮะในส่วนนี้เพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นผมเล่นอย่างเต็มที่นะฮะผม เฮ้ยเวลาน้องแมวแม่งกระโดดเหมือนสัญชาตญาณแมวนี่แม่งดูเซ็กซี่นะเห็นตูดด้วยนะแบบ ตูดเน้นๆนะเอาง่ายๆนะ แบบฟิวเลยเอาจริงๆอันเนี้ยผมปกตินะผมจะชอบผู้หญิงแบบสเปคแบบผมสั้นนะครับผมผมสั้นนะครับแม่งมึงเองก็จะได้สั้นแน่นอนเอาง่ายนะไอ้เหี้ยไอ้กระทิงโง่มาเลย เฮ้ยมาดิมาดิมาโอ้ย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 ไอ้เหี้ยแม่งต้องชุบเพื่อนนะต้องชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยแม่งปล่อยไฟด้วยโอ้โหแม่งเอาให้ตายให้ได้ใช่ไหมเอาให้ตายเลยใช่ได้ใช่ไหมโอเค แม่งพยายามจะยึดป้อมเว้ยแต่ผมไม่ยอมแน่นอนเว้ยท่านผู้ชมผมไม่ยอมแน่นอนเอาจริงๆพวกเนี้ยแม่งจะยึดป้อมเอ้ยเอ้ย เอ้ยร่วมมือกันร่วมมือกันแน่ร่วมมือกัน มาเลยมาเลย มาเดมาเดมาเดโอ้โหมาเดไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก แม่งจะยึดมีคนอยู่มีคนอยู่ผมเห็นอยู่ แต่เราคนเราพวกเรามากกว่าแม่งอยู่ข้างล่างด้วยแม่งอยู่ข้างล่างครับท่านผู้ชม อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง ต้องไอ้นี่สวยครับต้องซ้ำฮะ กฎข้อที่หนึ่งมันต้องซ้ำนะฮะโอ้โห มันเลย เอ้ยสดๆร้อนๆมาเลยสิมาเลยสิฉันไม่กลัวนายหรอกเอาง่ายนะเรื่องแค่นี้อะจิ๊บจิ๊บโอ้เฮ้ยเพิ่มเลือดขอบคุณครับหน้ากับน้องกระต่าย โอเคโอเคไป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 เฮ้ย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 อ๋อไม่โอเคโอเคเราต้องมาเฝ้านะไอ้เหี้ยแม่งว่าแล้วถ้าไม่มีใครมาเฝ้าแม่งยึดนะฮะต้องยิงให้โดนครับต้องยิงให้โดนเราต้องร่วมมือกัน ต้องยิงให้โดนนะฮะ เออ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 มึงก็อยากจะกล้ามาเนาะ โอ้สวยครับ headshot ไปดิครับ มึงเข้ามาไม่ได้หรอกเพราะกูต้องเฝ้าอยู่แล้วมึงเข้ามาไม่ได้หรอกเว้ยมึงเข้ามาไม่ได้หรอกยังไงมึงก็ต้องตาย ยังไงมึงก็ต้องตายเว้ย ถ้าเข้ามานะ เดียวเมื่อไหร่มึงตายแน่นอนเอาไง มาเด สังคมสมัยนี้ฮะยอมใครไม่ได้นะครับผมหวังแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวครับไอ้เหี้ยนี่แม่งจะเอาผลประโยชน์นะ แม่งยิงซะเจ็บเลยโอ้โห ตีไม่ทิ่มตูดนะเนี่ยมาเดมาเด มาเดเองคิดว่ามาเดไม่กลัวหรอกมาเดมาเดมาเดเออมาเดโอ้ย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 มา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 เออมาเดมาเด มาเด มามาฉันไม่กลัวนายอยู่แล้วโอเค เราต้องไปข้างหน้านะครับผมตอนนี้พวกมันน่าจะเยอะอยู่ โอเคเราต้องย้ายแผนที่ครับผม ดูซิดูซิว่ามีอะไรที่เราจะพอจะจัดการบ้างไหมดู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 โอเคเฮ้ยมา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 โอเคยิงยิงยิงให้มันแตกเลยยิงให้มันแตกยิงให้มันแตกยิงให้มันแตกเลยโอ้ยกระทิงโง่มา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 ผมไม่กลัวมึงอยู่แล้วเลยที่กระทิงมามาต้องช่วยเพื่อนก่อนโอ้ยมึงจะมาทำไมอะฮะมึงจะสไลด์เพื่ออะไรฮะเป็นนางแบบเหรอสไลด์อะฮะไม่มีเวลาว่างเหรอระวังนะครับระวัง เอ้ยระวังเว้ยไอ้เหี้ยกูยิงแม่งเลยกูยิงแม่งเออสวยครับตบนี้ตบนี้ตบนี้ไอ้เหี้ยดีโดดเฉยมันดีโดดตรงนี้แม่งน่ากลัวชิบหาย เอ้ยมามามาเราต้องแบบ เราต้องช่วยเพื่อนไว้เราต้องช่วยเพื่อนเออช่วยเพื่อนไว้ฮิวฮิวเลือดฮิวเลือด เฮ้ยกดฮิวเลือดยังไงวะกด Q กด Q เอ้ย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 เกือบตกใจแล้วเนี่ยเอาง่ายเออสวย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 ฮิวเลือดหน่อยฮิวเลือดหน่อยเออฮิวเลือดฮิวเลือดมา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 เราต้องช่วยเว้ยเราต้องช่วยกันสามัคคีคือพลังเว้ยไอ้เหี้ยถ้าไม่ใช่สามัคคีคือพลังกูจะตายหมดแล้วเนี่ย เออเอ้ย เอ้ย มามาช่วยเพื่อนหน่อยมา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 อย่างน้อยให้เพื่อนมันชุบหน่อยเออสวยครับมามายิงเลยยิงเลยยิงโอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยแม่งการเป็น support แม่งเหนื่อยนะเว้ยไอ้เหี้ย support มันก็ดีอย่างหนึ่งที่เพื่อนยังมีชีวิต จริงๆนะการเป็นสาย support ต้องมาเป็นแก๊งนะถึงจะดีมากเลยเนี่ยมาเป็นแก๊งเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเพื่อนไม่ดีเพื่อนไม่ดีโอ้ยแม่งเอ้ยสวยครับกูแตกก่อนเลยเย็ดแม่ เย็ดแม่เอ้ยกูแตกครับ โอ้ยยา โอ้โหมาเลยมาจัดมาดิ เอ้ย ไม่เห็นกลัวหรอกเอ้ยมาเด้มาเด้ แม่ เรื่องแค่นี้ผมไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วเว้ยท่านผู้ชมเรื่องนี้แค่นี้ผมไม่กลัวใครอยู่แล้วไปตรงนั้นได้ไหมวะ เอ้ยมึงมาเด้มึงมาเด้ สวยครับ headshot ไปแล้วครับผม มันต้องยึดให้ได้เว้ยตรงนี้ เราต้องยึดให้ได้แม่งมาเป็นพวก2คนโอ้โหมึงมาเป็นแก๊งเลยครับ ไอ้เหี้ยกูต้องโดน reload กระสุนไอ้ห่ากูโดนกะสกังไอ้เหี้ย ยิงแม่ง โอ้โหโอ้โหแม่งมาเป็นแบบ2ตัวเรามาคือมาเฟียผมไม่กลัวนะเว้ยแต่กลัวมาเยอะนี่แหละประเด็นเอ้ยเอาวะเย็ดแม่ เฮ้ย เฮ้ยมาเลยนี่จังหวะนี้แหละต้องเอาคืนจังหวะนี้แหละชุบเพื่อนก่อนเลย เอาเพื่อนชุบให้แล้วโอเค เอามึงเอาหมดเลยกระสุนโอ้แบ่งให้กูบ้างสิโอ้ใจร้ายว่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย มาเด้ในขณะกูชุบเพื่อนอยู่เนี่ย เอ้ยขอบคุณค่าครับผมเนี่ยชุบอย่างดีเลยนะ นี่ถ้าเกิดว่ามึงไม่ถือปืนยิงนี่กูชุบอย่างเดียวนี่กูตายก่อนอันดับแรก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่ดีไม่ดีแน่ไม่ดีแน่ เอ้ยอยากช่วยเพื่อนนะเว้ยแต่ว่าแบบ ไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งฝั่งนู้นมันนี่อยู่มังนี้กระต่ายอยู่ไอ้ห่านี่สวยครับ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเราไปตักที่หน้าบ้านมันก่อนมันจะได้ไม่ต้องเอาพวกกล่อง PUBG เออเออเออสวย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  double คูณนะครับ double สอง double สองมาดิ มาดิมาดิมาเลยมาเลย นี่ ยึดได้แล้วครับท่านผู้ชมยึดได้แล้วอย่างน้อยได้ยึดหน่อยก็ดีนะเออมาดิ เฮ้ยปกป้องเพื่อนไว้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 ปกป้องโอ้ยกูโดนยิงด้านหลังเย็ดแม่ กูโดนยิงด้านหลังสัตว์เอ้ยเช็ด เฮ้ย กูโดนเว้ยว่ะฮะไอ้เหี้ย แม่ย้อยกูโดนด้านหลัง เอาใหม่เอาใหม่เออเอาใหม่เลยเอาใหม่เลย มา จัดไปดิจัดไปดิ เออ เออนั่นแหละ เอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนกู เย็ดแม่เพื่อนกูอดทนไว้นะเพื่อนเออสวยอดทนไว้ อดทนไว้เว้ย เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้โห เพื่อนนะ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 สวยสวยสวยชุบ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  ชุบชุบชุบเดี๋ยวกูอ้อมไปทางหลังดีกว่ากูอ้อมไปทางนี้ แม่งแสดงว่ายิงไม่ธรรมดาแน่กูยิงไม่ธรรมดาแน่นอนยิงไม่ธรรมดาแน่นอน เออสวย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 ครับหนึ่งต่อครับ ไอ้ยาสวยครับ แต่ไม่เป็นไรเราโดนแย่งคะแนนไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะไอ้เหี้ยแค่แบบล้อคะแนนเองไม่เป็นไรชิวๆชิวๆครับชิวๆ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 ครับนี่เลยเสร็จไปสิเสร็จไปสิ ลากหัวคมๆการยิงหัวแม่งจะเพิ่มแต้มให้เยอะมากกว่ายิงปกตินะเนี่ย ยิงหัวแม่งชนะไวกว่า มาเลยมาเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มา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 ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ยเพื่อนเราไอ้เหี้ยมีคนยิง มีคนยิงน่าจะเป็น sniper ดูทรง sniper เอ้ยยิงแม่งเลยยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งเออสวยสวยสวย ยิงแม่งยิงแม่งแล้วใครไปอยู่ในซอกไอ้โกตังโง่วะเนี่ยโอ้ยแล้วกูก็ยิงไม่ได้เลยแม่งมึงหาเรื่องละมึงหาเรื่องละมึงหาเรื่องละ มึงโง่เองเออสวยสวยครับ ตายก่อนเลยมึงเนี่ย แอะกูโดนแตกกูโดนใครที่ไหนไม่รู้ ยิงกูแล้วอ่ะ ไม่รู้ละไม่รู้แล้วอ่ะโอ้โหไม่รู้แล้วอ่ะโดนยิงอ่ะ ท่านผู้ชม โอ้ย ไอ้เหี้ยแบบแม่งต้องกูต้องเจออะไรแบบนี้เนี่ยมาเลย ไปกันรวมพลังอเวนเจอร์เซโบมารวมพลังเลย เฮ้ย จัดไป มาเด้มาเด้ เฮ้ยเออสวยสวย สวยสวยครับสวยครับ มามามาสวยครับเอ้ยเอ้ยมาเด้มาเด้ มาเด้คิดว่าจะแน่เหรอคิดว่าจะแน่จริงไอ้เหี้ยกูแตกก่อนแล้ว โอ้ยคะแนนเราแม่ง ฮาวห่าง200ป่ะถ้ามันมีกล่อง PUBG จะดีมาก ถ้ามีกล่อง PUBG จะดีมากเลยท่านผู้ชม มามา เอ้ยเอ้ยเอาวะเอาวะจัดไปจัดไปผมไม่กลัวเสียอะไรอยู่แล้วมาเรื่องแค่นี้เรื่องแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บ มามาเอ้ยเอาวะเอาวะ จัดไปช่วยคนหน่อยช่วยคนหน่อยเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดโอ้น้องโอ้โอ้น้องน้องน้องโอเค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 เพิ่มเลือดหน่อยเพิ่มเลือดหน่อยเพิ่มเลือดหน่อยเพิ่มเลือด โอ้ยน้องน้องน้อง มามามาเดี๋ยวพี่เพิ่มให้เดี๋ยวพี่เพิ่มให้เดี๋ยวพี่เพิ่มให้ สวยครับเพิ่มได้ดีขึ้นหน่อยไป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  ไปไป let's go let's go เพิ่ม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  เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเออสวยสวย มันต้องช่วยเพื่อนมันต้องช่วยโอ้ยมึงจะปาทำเตี่ยอะไรวะเนี่ยเออเออเออสวยสวยสวย เฮ้ยเอาว่ะเพิ่มคะแนนให้กับตัวเอง เฮ้ยเอ้ยตรงนี้ได้ไหมวะแต่ไม่เอาดีกว่าตรงนั้นดีกว่าไป เอ้ย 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 สวยครับ เอ สวยสวยสวย นี่นี่นี่ยิงแม่งเลย มาชุบเพื่อนก่อนอันดับแรก เอ้ย ผมว่าอนาคตนะ ถ้าผมมีตังค์ผมจะซื้อ skin แมวตัวนี้นะ เอ้ย แต่ว่าเป็น skin แมวแบบสายลับอะเป็นแมวแบบยังไงอะ มันเหมือนกับว่า เหมือน assassin นะเอาง่ายๆนะ เอ๊ะแบบชุดแบบนายพลอะแบบชุดแบบคอมมิวนิสต์อะไรพวกเนี้ย แม่ง มาเลย เดี๋ยวครั้งหน้านะท่านผู้ชม เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะเล่น ไว้โอกาสเดี๋ยวผมบอกให้ แต่อาจจะไม่ใช่แบบคลิปหน้า หรือไม่อาจจะเป็นคลิปมะรืนก็ได้ อาจจะเป็นคลิปมะรืน โอ้โห แม่งแค่นี้ก็ล่อเป้าอ่ะ เอาง่ายๆท่านผู้ชม แค่นี้ก็ล่อเป้าได้อ่ะ ผมเองรับพลังไม่ไหวเว้ย แม่ง เฮ้ย เฮ้ย เอาวะ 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 เฮ้ย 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 สวย ต้องช่วยเพื่อน ต้องช่วยเพื่อน ไอ้เหี้ย แม่งมาเป็นแบบ แม่งมาลงบันไดมาไอ้นี่ โอ้โห ไอ้ยา แม่งกูต้องช่วย เออ สวย สวย headshot ไปดิ โอ้ย โอ้ย สวย สวย ดีนะ เสือมันไม่คำรามนะ ถ้าคำรามนี่คือจบเลย มัน stun ฮะ เวลาเสือคำรามมันจะ stun เฮ้ย เอ้ย มาว่ะ มาว่ะ อย่างน้อยมันต้องมีกล่องPUBG บ้างแหละ เอาจริงๆนะ ผมคิดอย่างนั้นเลยว่ามันต้องมีกล่อง PUBG อ่ะ ถ้าไม่มีกล่อง PUBG มันจะไม่เพิ่มแต้มไง อย่างน้อยๆอ่ะ ตอนนี้ยังสูสีกันอยู่ โอ้ย ไม่นะ เพื่อนเรา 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 ต้องชุบก่อน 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 โอ้ มา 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 โอเค สวย สวย ไอ้จิ้งจอกเดี๋ยวค่อย มา มาดิ มาดิ โอ้โห โอ้ย มันมาแต่ตัวตุ่น2ตัว ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย สวย สวย แม่ง เพื่อนเรา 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 ต้องช่วย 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 ให้เพื่อนมันไปก่อน ให้เพื่อนมันไปก่อน โอ้ มา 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 เราก็ยึดได้แล้ว ยึดได้แล้ว โอ้ย อย่างน้อยมันต้องยึดให้ได้อะ เอาจริงๆนะ เออ สวยดิ สวย สวย ยิงแม่งลากหัวคมๆ เฮ้ย reload reload มา มาเด้ มาเด้ โอ้ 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 โอ้ย เหี้ยเอ้ย เกือบได้แล้ว เกือบได้แล้ว โอ้ย เกือบได้แล้วท่านผู้ชม แม่ง อะไรมันจะปานตายขนาดนั้นวะ โอ้โห มาเลย มา มา เริ่มจากมึงก่อนเลยจิ้งจอก เออ headshot ไปดิ แม่งก็จริงๆอยู่ได้ โอ้โห มึงยิงสักเก่งจริงๆเลย แอะ แล้วกูก็ตายต่อ โอ้โห มาเลย มาเด้มาเด้มาเด้ จัดไปดิ นี่เอาใหม่ละกันเอาใหม่ละกัน มามามา เอ้ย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 กูเห็นนะเว้ยกูเห็นนะเว้ย เอ๊ะเพื่อนเป็นอะไรไหมเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเออสวย มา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  โอเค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  ไม่ยามาเด้เอ้ยมาเด้สวยครับหนึ่งนัดไอ้ช่วยเพื่อนก่อนเลยอันดับแรกช่วยเพื่อนนะโอเคไปไปไปช่วยเพื่อนเสร็จปุ๊บ มาเลยเราต้องไปยึดป้อมนะโอ้โหเมื่อกี้นี่ผมตายแบบหลายรอบมากเลยนะเว้ยท่านผู้ชมผมตายหลายรอบจริงๆนะเว้ยคือแบบแม่งกูต้องมาซ้ำอะไรพวกนี้อีกเฮ้ยกล่อง PUBG ว่ะ แม่ง โอนสีแดงยึดไปอยู่ โอ้ย โอ้ย reload reload เด็ก reload reload มึง ช่วยหน่อยโอเคสวยสวย เราต้องให้อีกฝั่งยึดให้ได้อะเอาง่ายๆนะก็ขึ้นอยู่กับโชคแล้วเว้ยถ้าโชคดีก็รอดไปถ้าโชคไม่ดีผมก็ตายอย่างเงี้ย <chuckles> ไอ้เหี้ย เนี่ยแม่โอ้โห เฮ้ยขอให้ทีมมันเราได้เถอะไอ้จริง เฮ้ยได้อยู่มันยึดแล้วมันยึดแล้วผมเห็นอยู่เห็นอยู่ เฮ้ยขอให้ได้เฮ้ยขอให้ได้กูต้องไปถล่มช่วยเพื่อนอะไรอีกมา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 ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เออเนี่ยชุบเพื่อนไอ้เหี้ยทำไมเพื่อนแม่งจมดินวะ โอ้โห มามามา ครั้งแค้นนี้ต้องชำระแค้นนี้ต้องชำระ มามามา เราต้องไปนี่ จัดการแม่งโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งปลาอะไรนี่แดงๆ โอ้มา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  มามามาเออสวยสวย สวยสวยไอ้เหี้ยแม่งกูโดนยิงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระทิงกูตายแน่ๆโอ้โหตายชัวร์เลยแม่งเอ้ยมันมาเป็นแก๊งว่ะ โอ้โหมา กูต้องไปตะลุมบ้านมันเราต้องตะลุมบ้านมันเว้ยตอนเนี้ย เราต้องไปที่ป้อมของเราก่อนเพื่อที่เราจะช่วยเพื่อนนะฮะ มามามาผมต้องไปช่วยเพื่อนไว้ต้องไปช่วยเพื่อน มามามา เออไอ้เหี้ยจิ้งจอกมา headshot ไปดิ โอ้โห โอ้กูตกใจกูตกใจไอ้เหี้ยกูตกใจ มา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 กูยึดก่อนยึดก่อน ไอ้เหี้ยกระต่ายแม่งกระต่ายมึงเนียนกระต่ายมึงเนียนครับกระต่ายมึงเนียนมากเลยท่านผู้ชม เอ้ยเอาเดแม่งเอ้ยสกังว่ะไอ้เหี้ยยิงแม่งเลยเออนั่นแหละสวย มาดิมาดิมีอะไรไหมโอเคต้องชุบต้องชุบต้องชุบ ชุบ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 สวยโอ้ยมึงคำรามมึงคำรามมึงคำราม ขอบคุณครับ เหี้ยมึงคำรามมากเลย เย็ดแม่โอ๊ยถ้าเจอคำรามนี่ผมวิ่งหนีนะ โอ้โฮ เฮ้ยเราได้เปรียบแล้วนะเฮ้เห็นไหมพลิกเกม ยิงแม่งเลยเกมเริ่มสนุกแล้วเกมเริ่มสนุกแล้ว ถ้าเกมแพ้นี่ไม่สนุกเลยเฮ้ย เอาจริงๆเว้ย ปกติมันก็เหมือนกับ ROV อะถ้าเราเล่นแพ้อะแม่งเล่นจนถึงทุกคืนกว่าจะชนะ เหมือนปั่น rank อะเอาง่ายๆเฮ้ยๆๆๆเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยสิเฮ้ยชุบ นี่ชุบเลยจัดไปดิ มึงครับมึงไม่ต้องมาแล้วแหละมึงไม่ต้องมาแล้วยังไงกูก็ได้เปรียบแล้ว มาดิ มาดิ เออๆสวยๆชุบกูด้วยเพื่อนชุบกูด้วยหมอหมอชุบหน่อยหมอ หมอ ไอ้หมอชุบกูด้วย มึงชุบกูก่อนดิปะโถมึงชุบกู หมอ ไอ้เหี้ยแม่งไปกันหมดเลยเย็ดแม่โอ้โฮเอ๊ยหมอมึงเป็นหมอภาษาอะไรมึงไม่ชุบเพื่อนวะเนี่ย โอ้โฮ เย็ดแม่เป็นหมอภาษาอะไรวะคือแมวมันชุบได้ทุกคนเว้ยเอาง่ายๆทุก ทั้งฝั่งทีมเราและฝั่งทีมแบบ ยังไงอะที่แบบไม่ใช่อยู่4คนแต่ว่าอยู่ในทีมเราอะคือแม่งก็ชุบได้เว้ยแต่แม่งไม่ชุบไอ้ห่าเอ๊ยไอ้เหี้ยการชุบมันจะเพิ่มแต้มด้วยไงเพิ่มคะแนนด้วยมาๆๆกูต้องชุบแล้ว เอาง่ายเอาง่าย ไปๆๆเออๆ ไอ้สัตว์เอ๊ย มาๆๆสวยครับเย็ดแม่459คะแนนเป็นไงล่ะเออน้องแมวกูนี่เป็นไงท่านผู้ชมผมไม่คิดว่าจะเป็น MVP นี่น้องแมวโคตรเซ็กซี่อะดูดิหมุนตัวนี่